ครับก็ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็ตอนนี้คุณน่าจะในช่วงเขาดาวกันมาแล้วนะฮะ ก่อนหนึ่งก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะฮะ ครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับแต่ว่าต้องลงมือทำนะฮะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็มีอะไรนะที่ดีก็รักษาไว้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปครับอะไรที่ผิดพลาดไปก็เก็บไว้เป็นบทเรียนนะครับ ปีนี้ก็เช่นกันนะฮะ นะฮะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากดอยก็จะมาพูดกันให้ฟังเกี่ยวกับปีใหม่นะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมีอะไรที่ดอยอยากจะบอกทุกคนบ้างนะครับหลังจากที่ผ่านมาประมาณสามปีแล้วที่เราทำช่องกันมาเนี่ยมีอะไรที่ดอยอยากจะพูดกับทุกคนบ้างนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะฮะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะที่คอยติดตามกันมานะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยนะ Facebook นะฮะ YouTube นะฮะหรือ Twitch ก็ตามนะที่มาคอยติดตามนะเป็นกำลังใจให้นะครับ <laughs> เป็น ไม่เป็นกำลังใจก็มีนะฮะก็คอยติดตามกันอยู่นะแบบว่าแบบมาคอยด่าคอยคอมเมนต์ติเตือนก็ยังดีนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นคำติคำชมนะครับดอยรับไว้หมดนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ทำให้เรามาถึงตรงจุดนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะขอบคุณทุกคนมากนะฮะก็คือแบบมันเป็นเรื่องไงมันเป็นช่วงที่ผ่านมาลำบากระดับหนึ่งนะคือแบบว่าหลังจากที่เราได้แบบ ทำมาสักพักนึงมันก็จะมีแบบช่วงแบบอ่าดาวบ้างอารมณ์ดีบ้างถูกไหมมันก็จะมีแบบขาขึ้นขาลงอะไรมากมายในช่องเราเนาะมันก็จะแบบว่าแบบมันก็มีบางจังหวะเหมือนกันที่แบบว่าแบบมันแบบรู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็มีบางแบบบางคอมเมนต์จริงๆนะแบบว่าแบบอ่านผ่านแล้วแบบ ใจมาแหละแบบมันมีหลายๆคนเหมือนกันที่แบบว่าแบบ เป็นกำลังใจให้ดอยได้จริงๆก็ถึงแม้ว่ามันจะแบบคอมเมนต์ผ่านๆนะพิมพ์มาแบบแบบดูเหมือนดอยอาจจะไม่ได้อ่านจริงๆดอยอ่านนะแล้วแบบดอยเห็นแล้วแบบ มันแบบส่งมาถึงดอยจริงๆอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เรามีไฟในการทำช่องต่อได้นะแล้วก็ดอยก็หวังว่าสิ่งที่ทุกคนให้ดอยมาดอยก็จะสามารถตอบแทนทุกคนกลับไปได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสาระต่างๆที่ดอยให้ไปนะดอยหวังว่าคลิปที่ดอยทำออกมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเนาะอันนี้คือสิ่งที่ดอยต้องการเนาะอย่างที่ดอยบอกนะครับช่องเราที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันคือมันถ้านับตั้งแต่เริ่มมันคือสร้างให้เพื่อนดูสร้างให้แบบคนที่ดอยรู้จักดูเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าหลังที่มันทำขึ้นมาแล้วแบบมันดอยเห็นว่าคลิปเรามีประโยชน์บ้างระดับหนึ่ง <laughs> ไม่รู้เยอะแค่ไหนนะนั่นแหละนะฮะดอยก็หวังว่าแบบถ้าดอยได้สร้างผลงานต่อไปแล้วแบบว่าสร้างประโยชน์กับทุกคนได้บ้างดอยก็ยังแบบรู้สึกว่า ยังอยากอยู่ตรงนี้ต่อนึกออกไหมคือแบบว่าอย่างน้อยเรามีสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดประโยชน์กับทุกคนได้บ้างแล้วก็หวังว่า ในอนาคตต่อไปนะครับถ้าพวกคุณก็ยังอยู่นะยังอยากได้คอนเทนต์จากดอยอยู่ดอยก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับจะไม่หายไปไหนถ้าเกิดหมดไฟไปก่อนนะ <laughs> คือมันมีความรู้สึกมากมายที่แบบ ไม่สามารถจะถ่ายทอดออกมาได้นะแต่ว่า เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับดอยก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยเป็นกำลังใจมาให้กันเสมอนะครับดอยก็หวังว่าดอยจะเป็น สร้างคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดดอยได้ทำให้ใครผิดหวังไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับดอยขอโทษด้วยนะฮะครับก็สามารถคอมเมนต์ติชมก็ได้นะดอยเห็นดอยจะแบบนำมาปรับปรุงตัวให้ดีมากขึ้นนะช่องเราจะได้แบบพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ ก็นานนะครับสำหรับคอนเทนต์ ROV ที่เราทำมานะประมาณร่วมๆสามปีได้มั้งนะครับก็ดอยโพสคลิปแรกนะครับน่าจะประมาณกุมภาปีสองพันสิบเจ็ดนะครับก็น่าจะประมาณสามปีนิดๆนะฮะสามปีนิดๆนะครับ ดอยก็สอนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะในความรู้สึกดอยดอยเรียกว่าสอนจนจนไม่รู้จะสอนอะไรแล้วนะครับก็วันนี้นะครับก็ปีใหม่นะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมันก็ได้เวลา ที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรใหม่ๆนี่มันจะดีหรือเปล่านะแต่ผมแค่หวังว่ามันน่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ทุกคนอยากให้ผมเริ่มบ้าง นะฮะก็หวังว่านะครับการเริ่มต้นครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ <laughs> ทุกคนต้องการเนาะ ผมไม่รู้ไงว่าใครจะตามผมมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นปีใหม่ที่เริ่มจากสิ่งใหม่ๆนะครับปีนี้นะครับดอยก็จะมาเริ่มเล่น Wild Rift แล้วนะฮะก็สำหรับคนที่ถามว่าเออมาเริ่มเล่น Wild Rift นานยังก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะเพิ่งเวลสิบสี่นะเพิ่งเล่นไม่นานนะแล้วก็กำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์นะครับก็โดยหลักเนี่ยในปีนี้เนี่ยดอยจะเริ่มเล่น Wild Rift เป็นหลักนะครับเป็นหลักก็คือ ROV ที่เล่นเนี่ยก็จะอาจจะเล่นน้อยลงนะครับมีคลิปออกมาบ้างในกรณีที่สำคัญสำคัญเช่นพวก patch พวกฮีโร่ใหม่ดอยน่าจะทำให้นะครับแต่ว่าแบบอาจจะแบบลดจำนวนคลิปของ ROV ลดลงนะครับในช่วงแรกนะครับเพราะว่าเราจะไปเน้นคอนเทนต์ Wild Rift เป็นหลักก่อนเนื่องจากเราจะแบบ Wild Rift มันยังแบบมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะครับเราอาจจะต้องทำคลิปสอนกันก่อนให้เรียบร้อยนะฮะอะไรอย่างนี้มากมายนะครับแล้วก็ดอยอาจจะต้องเรียนรู้ใน Wild Rift เพิ่มเติมด้วยเพราะงั้นใน stream อาจจะเน้นไปในทาง Wild Rift ซะหนักนะเพราะเราต้องแบบเราต้องฝึกเล่น Wild Rift เพิ่มเติมด้วยมันแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเกมที่จะเล่นแล้วเป็นเลยนะฮะก็หวังว่านะครับในปีนี้เนี่ย <laughs> ทุกคนจะติดตามดอยกันต่อไปถึงแม้ดอยจะแบบมีเกมที่เล่นเกมอื่นเพิ่มขึ้นมาแล้วนะก็หวังว่าทุกคนยังคอยเป็นกำลังใจให้ดอยเสมอนะครับดอยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะสำหรับเกมใหม่นี้อย่าง Wild Rift นะครับจริงๆวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละดอยแค่อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับเกี่ยวกับ เรื่องทั้งหมดแล้วตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมาทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกคำติชมนะครับดอยขอบคุณมาณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนกันอีกครั้งนะก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับวันนี้ดอยก็แค่นี้แหละครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ